ครับผมมือนี้มาพบพ้อกันแล้วครับผมกับทีมงานพญาโอเรลุยสานนี่ก็ครับผมพี่น้องมือนี้มากับพานอันครับผม พานอันครับกับพานซิ่งครับผมพี่น้อง นักล่าแง่ครับผมมือนี้ครับสิพากันมา มาตบแง่ทำไมพี่น้องตบแง่มันเป็นไงผมก็บ่เคยเห็นเหมือนกันนะครับพี่น้องพานอันมาสิพามาตบแง่ไปแล้วพานอัน เฮ้ยเขาเห็นไหนกับพานอัน ฮะ
ตบ อยากเอาคือดูมันใส่
ใส่ใส่ยังตบ ใส่ยังตบ
ใส่ขวดนะ ขวดโคก
ขวดโคกตบพี่น้อง เจอหู้อีกแล้วครับผม อุ้ยในไฟใหม่พี่น้องหาง่ายครับหาหู้ครับ นี่ครับผม
เพื่อนคนอีกด้วยเราอยู่ใกล้ๆกันนั่ง เดี๋ยวอยู่ไกลอยู่
โอ้แต่เปลวอยู่ไกลที่ยันในก้นอยู่ด้วยครับพี่น้องเพิ่นว่านี่คือวิธีการตบแง่ครับพี่น้องเอาขวดพลาสติกครับเป่า
แล้วอัน แล้ว
เออเรียบร้อยแล้ว พี่น้องปาดเป่าสามเที่ยวครับผมโอ้มันขึ้นมาแป๋วเลยครับนี่ครับนี่ครับ นี่แป๋วพี่น้อง โอ้ บิงเป่าสามเที่ยวครับผมเนี่ยเขาขึ้นเลยครับเป่าสิ่งจะเป่าไปง่ายเลย โอ้เป่าสิ่ง
ขาบ่
บ่ขา ขาบ่ได้บ่ต้องขา
หักบ่
เอาหักขาตัวหักขา โอ้เอาไปก้อยเสื้อม่วงครับผมพี่น้องมื้อนี้คือเป้าหมายเฮาสิไปก้อยก้อยแง่เสื้อม่วงนี่พี่น้องอีกคู่หนึงครับผมใกล้ๆกันนะครับพี่น้องใส่พัดอันมึง นี่อันบุกกุกกูดิพี่น้องโอ้ ทดสอบทดสอบ เอา เบาสิ่งที่เป็นคนเอามือเอามือปิดไว้คือเก่าแล้วครับผมเขาต้องหาแปลวกันว่าเบาสิ่ง เห็นไหม เห็นแล้วเห็นแปลวแล้วมึงมึงมึงครับพี่น้องฮึบฮึบ นี่นะครับ นี่นะครับบีบมึงทีพี่น้องบีบมึงทีละ ฮึบตบ ตบแง่ทำว่า อู้ถ้าตัวใดมันบ่ถ้าตัวใดมันอยู่หูในมันจะออกเล่นบ่บ้านสะพานนั้น
แต่มันลงหูแล้วก็บ่ครับ
เออลงหูแล้วก็บอกถ้าลงหูแปลวเนี่ยออกแค่ ปึ๊บ พี่น้องมันเขาตบเนี่ย มีการไล่ล่มไล่หยังความเหรอพี่น้องมึงนะ ฮึบ ขึ้นบ่ ตัวนี้ขึ้นยากว่ะ ตัวเสร็จลงหูลางว่ะ สิได้ขุดอ่ะพี่น้อง
อู้ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วอันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วใช่ไหมเออเห็นหัวแล้ว ฮึบ ขึ้นหัวแล้วพี่น้อง
บ่
ขึ้นหัวจะไปบอกกันบ่ตัวนี้ ใส่ขวดพลาสติกตบเอาครับพี่น้องนี่ครับผม ลงออกหูว่าอัน ขึ้นแล้วครับพี่น้องเอา โอ้ พี่น้องมาเห็ดง่ายแต่ครับผม <laughs> ใส่ขวดใบเดียวครับตบแง่ครับผมอู้ สุดยอดเลยครับ อู้พี่น้อง เออผมหัวตะไคร้เห็นนี่นะครับผมพี่น้องตบแง่ครับผม พันสิ่งกับพันอันครับ โอ้ เอาง่ายๆครับผม ป๊าดแบบไม่ต้องขุดเลยครับผมพี่น้องครับผมเอาขวดพลาสติกใบเดียวครับเหลือกินครับผมพี่น้องตบเอาตบเอาโอ้ ยางต่อครับผมพี่น้องยางต่อโอ้พันสิ่งผม ลุยต่อครับผมพี่น้อง ลุยกับโคกต่อพี่น้องลุยกับโคกต่อ สุดยอดแล้วครับผมพี่น้อง อุ้ยมือนี่ไหมพี่น้อง มือนี่หูแย่หลายอยู่ดิครับพี่น้องครับผมเมืองพันอันเป็น เป็นมาหาครับนี่ครับหูแย่เห็นหูแย่น้อยบ่เนี่ยพันอัน
นั่นครับ
เป็นใส่ขวดทั้งทีครับพี่น้องนี่นะครับใส่ขวดเข้าไป แล้วก็มือปิดแปลวไว้ครับพี่น้อง พันสิ่งเป็นมือพ้นเอามือปิดแปลวไว้ นั่นเห็นไหมครับเพิ่นบีบเรียบร้อยโอ้ โอ้ยมาได้ง่ายครับแต่พี่น้องโอ้ โอ้ยบีบสามเที่ยวปูดปูดปูดขึ้นเลยวะ โอ้ ไม่ต้องขุดเลยมันยากแล้วจังสิแม่ พี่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  พี่พ่อห่วงพี่บักหลายเลย พันอัน ใกล้ๆกันเหมียว หัวพันสิ่ง โอ้ครับมือเปล่าๆจับกันเลยครับพี่น้องครับผม พี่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  โอ้ น้อยๆออกดีนี่นี่หูหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ อันบุกกุกอยู่พี่น้องเห็นปะเห็นหูป่ะพี่น้องอันบุกกุกอยู่ พันสิ่งเอามือเอามือเปล่าๆให้เพิ่นเมืองนะมือมือเปล่าเพิ่นเมืองนะบ่บ่มีหยังนี่ครับพี่น้องครับผม บ่มีหยังครับพี่น้องจับเอาเลยครับ แต่ว่าเขาใส่ขวดเป็นตัวตัวตบครับผมพี่น้อง พันอันเจียวขวดเป็นตัวตบ สิเป็นเปียวมันละเปียวนี่ นี่ครับเพิ่นเดียวตบครับพี่น้องตบขวดครับผมตบขวดเอาแง่ครับผมพี่น้อง เมืองเมืองพี่น้องเมือง ปิดปากก็ดีปึ๊บ ควนขึ้นบ่ควนขึ้นอยู่มือเบาสิ่งครับผมนั่นครับนั่นครับนั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นควนบ่ เห็นบ่ควนขึ้นอยู่ ขาตัวไหนมันอยู่ใกล้แปลวเนี่ยมันจะขึ้นเร็วครับพี่น้องอึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องมังมังนี่โอ้ยบักใจเลยครับผมโอ้ โอ้ยสุดยอดครับ โอ้ยใส่เบาสิมึงนะ เอาไงบ่ โอ้ยง่ายอีหลีวะ เอาเอาพี่น้อง บ่ต้องก้นครับ โอ้ยพี่น้อง เมืองเมือง นี่ครับ นี่เป็นวิธีอีสานการหาอยู่หากินนะครับ พี่น้องครับผม เป็นหากินแบบอีกแบบหนึ่งครับตบแง่ครับผมพี่น้องสมัยนั้นกินมิตรก้นเนาะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตบเอาครับผมพี่น้องนี่หูหนึ่งอันบ่บ่อันพูดพูดพูดที่ไอ้ไม้ไว้พี่พี่พี่น้องมึงนี่บักใหญ่เลยพี่น้องมึงคุยก่อนนี่บักใหญ่เลยคุยคุยบักใหญ่เลยไปทางไหนทางพี่สิ่งท่านทางพี่
อืม
ตบมึงเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับบัดนี้พัดอันที่ตบแล้วพี่น้องตบหาเปียวก่อนครับตบหาเปียวพี่น้องมึงมึงเขาตบหาเปียวขึ้นทางไหนตัวนี้กูมีเปียวขึ้นปะตัวนี้กูมีเปียวขึ้นมาพันอันตัวนี้ตัวนี้บ่มีเปียวขึ้นวะเออโอ้ไปแล้วโอ้ยไปแล้วพี่น้องโอ้ยบ่ทันแล้วออกดากพันสิงโอ้ย
โอ้ปัจจัยอะ
บักใหญ่เลยวะโอ้ยมังหันพันสิงหลุดออกดากพันสิงครับผมโอ้โอ้โอ้ตัวบักใหญ่มังหันไหมที่มันแปลกันละใส่พันสิงเอามือเป็นเอามือมันเป็นไหนพี่น้องมึงก่อนบ่มีอย่างนะครับมือครับพันอันตบมาปะเนี่ยพันอันตบปะเนี่ยนั่นครับเห็นไหมครับดินไงไงเนื้อทวนขึ้นอยู่น่ะถ้ามีถ้ามีใกล้ๆแปลวขึ้นได้แท้ครับผมพี่น้องมาตบแง่ครับผมพันอันมาเอาไงไม่ต้องก้นไอ้ายมาซะมานะมึงเนี่ยวิธีการตบแง่พี่น้องฮึบเรียบร้อยเดี๋ยวเอาคืนไปน้องมันก็จะเป็นข้าวนะโอ้
ยากหน่อยครับ
โอ้ยท่านนี่พอสามวิอยู่ครับพี่น้องเปิดตบไหมมึงหันรุดด่ากันมาพันสิ่ง
ครับ
รุดด่าครับ มึงหันร้อยเอาด่าครับพี่น้องโอ้ใส่หูนี่
มันมันคือวัด
นี่เด้อัดอยู่
เดี๋ยวมัน
แปลวตีนี่น้ำแปลวน้ำแปลว
กินน้ำตัว
ลองมึงลองมึงบ่ลองบ่รู้แต่อันนี้บ่แน่ใจเด้อครับพี่น้องอันนี้บ่แน่ใจเออคุณออกไปคุณอยู่ว่าสิ่งแต่ว่าหูบ่อัดว่ะคือบ่สินี่หูบ่อัดถ้าหูบ่อัดนี่ก็บ่แน่ก็บ่แน่นอนนะครับพี่น้องเพราะว่ามันต้องอัดคือหูต้องอัดที่ที่หูแง่ครับผมหูเขาครับผมแล้วก็แปลวนี่แปลวนี่จะอัดไว้เลยครับแต่ถ้าแง่ที่อยู่แต่ถ้าหูแปลวเปิดนี่ก็บ่แน่ใจครับผมพี่น้องเขาต้องห้าสิบห้าสิบแล้วครับ ขึ้นบ่นี่ขึ้นหัวขึ้นหยังบ่บ่แม่นดอก
เดี๋ยวหู เราหูหานี่
นี่พี่น้อง
จังหวะเนี่ย
อุ้ย มันเปรี้ยวคือมันหยังนี่ครับพี่น้องลักษณะเนี่ยจะอยู่เป็นจังซี่ครับ หูจะอัดไว้จังซี่ครับพี่น้องบุกกุกจังซี่ครับพี่น้อง เอา
เดี๋ยว
นี่ครับ นี่ครับขวดพลาสติกใบเดียวครับผมพี่น้อง ขวดพลาสติกใบเดียวโคโล ฮึแม่นแท้ล่ะอยู่แท้อยู่แท้ เดี๋ยวพี่น้องมันแรงเอาขวดโอ้ยขึ้นทางขวดครับผมพี่น้องครับผม <laughs> โอ้ ขึ้นทางขวดครับผมพี่น้อง เมมเขาขวดไปที่นี่ คุณเห็นไหมครับ แรงเขาขวด เมืองพี่น้องเมืองเมืองเมือง อันนี้คือแรงเขาขวดเลยครับนี่ นี่นะครับ วิธีการตบแง่ครับผมพี่น้อง เห็นไหมครับข้าวเดียวเห็นไหมเออกัดมือกัดมือกัดมือ โอ้ยข้าวเดียวครับผมพี่น้อง ท่านนี่ไปใส่อยู่ครับ ปลาเดียวครับผมพี่น้องครับผมท่านยามไปใส่อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ บ่ต้องพอหัวผมพี่น้องบ่ต้อง บ่ต้องก้นยากเลยครับ นี่เป็นสูตรของพานอันกับพานสิ่งครับผมพี่น้อง บ่ต้องก้นเนี่ยมันยากตบเอาอย่างเดียว โอ้ ทันสมัยซะเหลือเกินยุคยุคนี่มันยุคใหม่ ตัวมีการพัฒนา คนคิดแบบการเอาแง่ โอ้สุดยอดครับผมพี่น้อง ลุยลุยต่อครับผมหาต่อไปครับผมพี่น้องหาต่อหาต่อ มื้อนี้เมนูของเฮาก็คือเป็น ก้อยใส่บักม่วงน้อยครับผมพี่น้องครับสุดยอดเลยครับผมจะบอกให้ครับช่วงนี้ครับก้อยแง่ใส่บักม่วงน้อยเป็นอาหารที่สุดยอดเลย โอ้พี่น้อง หูนี่บักใหญ่เลยครับผมพี่น้องครับ หูนี่บักใหญ่เลยครับพี่น้องมีหนูเป็นบักโทนดิอัน
แม่นครับแม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
ไอ้ก็ว่ามันบ่ผ่านแล้วตัวนี้ บักเงี้ยทนแหละตัวนี้แต่ว่าเฮาตบมันสิออกบ่หั่นล่ะ แต่ว่าหูมันบ่เลิกอีกแต่เก่า ผ่านสิ่งมาจากงูงูบ่ดีผ่านสิ่งอย่ามันอย่ามันแล่นหนีคักๆเลยบักนี้
ไปทางไหนตีล่ะครับ
เทสก่อนเทสก่อนโอ้นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 หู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 เปียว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 เอาผ่านสิ่งกำเอากำไว้กำไว้ กำไว้กำไว้กำไว้ เนี่ยพี่น้องขวดตบแง่ครับผมพี่น้อง เสขวดใบเดียวครับ ฮึบ สิมีหูเลือกสิ ฮึบเรียบร้อยครับพี่น้องอู้ เป็นไงครับผมสุดยอดปะ โอ้พันสิ่ง โทษมั้นี่ธรรมดา
บอกก็ธรรมดา
โอ้ธรรมดาธรรมดาธรรมดา สุดยอดครับผมพันสิ่งครับ
ต้นต้นหางขาดครับ
โทษหางขาดครับ <laughs> สบกันไร
ยกกันหลาย
เอาใส่ถุงใส่ถุง โอ้หูบักไงไหมว่ามันสิตัวใหญ่ไหมพันพันสิ่ง โอ้ยสุดยอดเลยครับผมมื้อนี้เพิ่นว่าสิพากันเอาไปอัน ก้อยสมวงหน่อยมาพันสิ่งเฮามื้อนี้ โอ้สุดยอดเลยครับผม โอ้นี่ครับวิธีการ วิธีการเอาแง่แบบว่า บ่ต้องขุดมันมาพันสิ่ง ใส่ขวดตบเอาครับ
ต่อเลย
ครับผม ง่ายดีครับพี่น้องพี่น้องเอาลองเอาเพชร ลองเอาไปใส่มันนะครับผมพี่น้องครับผมสำหรับพื้นที่หมองไหนที่ว่าอ่า ที่ว่าอ่าแง่มันพอได้อยู่ได้กินไงพี่น้องเฮ็ดเอาง่ายๆจังซี่นะครับผมนี่ครับพี่น้องครับผม นี่ครับแป๊บเดียวครับผมพี่น้องครับ นี่ครับ แป๊บเดียวครับผมพี่น้อง บีบแค่สองสามเที่ยวครับผมนี่ครับ บีบใส่หู มันขึ้นมาแปลวครับผมพี่น้องเอามือกำมาเลยครับผมพี่น้อง สุดยอดแล้วครับพี่น้องคลิปนี้กับการ ใส่ขวดตบแง่ครับผมพี่น้องใส่ขวดเป้าแง่ครับผมพี่น้องถือโอเคผ่านนะครับพี่น้องครับสุดยอดอีหลีครับผม ในการวิธีการหาแง่แบบไม่ไหมครับผมบ่ต้องขุดให้มันเมื่อยครับผมพี่น้อง คลิปหน้าพ่อไหมครับผมก็พันพันอันกับพันพันสิ่งครับผมฮะพ่อจะพันสิ่ง ฮะ แม่นปะ ฮะ โอ้อันนี้ก็แม่นนะพี่น้อง โอ้พันอันพันอันโอ้อันบกกุกเลยวะ โอ้นี่พี่น้องเห็นนะครับหูใหญ่เป็นสีเด้อ อันบกกุกอยู่เอ้ยเป็นบักใหญ่ได้นี่ เออใหญ่ใหญ่หลี สองหูจะพันสิ่ง หูเดียว ผีมันห้อยหางอะพี่น้อง ห้อยหางแง่ครับ นี่นะครับห้อยหางแง่พี่น้องนี่ นี่ครับห้อยหางแง่แลนเขาเขาเขาอ่าเขาหู้เขาครับผมออกมาหากินแง่กัน นี่ครับคือห้อยทิ่มหางไว้ครับผมเป็นดินขี้บ่อครับผมพี่น้องเป็นดินเอียดครับผม แถวนี้เป็นดินเอียด เอาให้พี่น้องมึงอีกตัวนี้ให้มึงอีกตัวหนึ่งก็เหนียวตัวสุดท้ายนี่ สำหรับคลิปนี้ในคลิปก็คือ เอาขวด เอาขวดตบแง่ครับผมพี่น้อง กดของกล ให้พี่น้องมึงอีกตัวนี้สุดท้ายมันสิได้บ่ ตัวนี้สิหมานบ่กับพันสิ่ง นี่ครับ เอาขวดลงไปใส่ปากหูสิพี่น้อง บีบ บีบปุ๊บพอบีบปุ๊บมองไหนเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า ลมมันขึ้น ดินมองไหนก็แสดงว่าแปลวมันอยู่หมองนั้นครับผมพี่น้อง ถ้าบ่ขึ้นจังซี่แสดงว่า อ่าหูข้างล่างอันครับผมพี่น้องหูข้างล่างอัน พอแง่มันที่มีสองหูนะครับผมมีหูแปลวกับหูอีกหูหนึ่งสามารถเป็นหูอ่า ถ้ามันแง่แม่ก็เป็นหูเห็ดไข่เนาะเป็นมาพัดอันโอ้ขึ้นแล้วครับนั่นนั่นนั่นขึ้นแล้ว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 
ออกครับ
ออกแล้ว เรียบร้อยนั่นครับพี่น้องตบทีเดียวครับผมพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพานอันจับไปเลยครับผม นี่ นี่ครับผมพี่น้องตบทีเดียวเลยครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ จังสี่สามารถหาได้เหมือนมือครับผมพี่น้อง <laughs> ลอยหู้ก็ตบได้ลอยหู้ครับผมพี่น้องบ่เมื่อยบ่ล้าครับผม บ่เมื่อยบ่ล้าครับพี่น้องโอ้ยแต่มันหาได้ง่ายกักซะ บ่เมื่อยบ่ล้าจังสี่หาได้เหมือนมือครับผมพี่น้องครับผม โอ้ยตบทีเดียวก็ขึ้นครับผมสองบ่เกินนั้นข้าวเดียวบ่โดนครับผมพี่น้อง โอ้สุดยอดครับผมพี่น้องคลิปหน้าพอไหมครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ พานอันกับพานสิง สวัสดีครับพี่น้อง ครับ ครับผมพอกันไหมครับผมคลิปหน้าครับเมนูเฮามีเฮียงนะพานสิงก้อยเสียงมวงหน่อยเฮาเนาะโอเคครับผม